ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวแอป Back Fight นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวกิจกรรม ATM นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาทำการบอกเพื่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับกิจกรรม ATM ตัวนี้นะครับ ซึ่งสำหรับวิธีการหาตัว ATM นะครับได้มาจากตรงไหนนะครับ ก็คือในส่วนของการหา ATM นะครับ เงินในการหา ATM เราจะได้รับจากรูปเหรียญตรงนี้ทันทีนะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับเราจะต้อง มีอยู่ที่เลเวล20 นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับจำนวนคนนะครับกดออกมาเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล20 ตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล10 นะครับ ทั้ง 2 ตัวทำให้ max เลยนะครับ ทุกคนถ้าเรา max แล้วก็จะสามารถแลกเปลี่ยนนะครับ เราสามารถนำเหรียญมาแลกเปลี่ยนเป็นตัวธนบัตรฟ้าได้ นะครับ กดเข้ามาตรงคำว่าแลกเปลี่ยนได้เลย ซึ่งตอนนี้นะครับมีประมาณ 73,400 เหรียญนะครับ เราสามารถแลกเป็นธนบัตรฟ้าได้อยู่ที่ประมาณ 117,440 บัตรฟ้านะครับ เราก็สามารถกดเข้ามาตรงคำว่าแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับหนึ่งทีเห็นหรือเปล่านะครับ กดชั้นเห็น ตัวนี้ก็ได้รับการแลกเปลี่ยนเป็นตัวธนบัตรฟ้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นอยู่ที่ 200 ธนบัตรฟ้า หรือว่าประมาณ 200 บาทประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งสำหรับการเล่นกิจกรรม ATM นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ถ้าเรา อยากได้ในตัว ATM ตัวนี้นะครับ ก็คือ หลักๆนะครับ เราจะต้องมีเพื่อนนะครับ ที่จะต้องเชิญก่อนนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 คนนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนสำหรับการกรอกรหัสนะครับ ตัวนี้ก็ทำไปเลยทุกคน บางครั้งเพื่อนๆนะครับ ใครที่ไม่มีเพื่อนเชิญนะครับ ได้รับเหรียญเยอะๆ แต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถทำการถอนได้นะครับสำหรับตัวเหรียญตัวนี้ทุกคนนี่ตัวนี้ผมก็เชิญเพื่อนไปทั้งหมดประมาณ 25 คนนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเชิญเพื่อนเยอะอยู่นะสำหรับ 25 คนตัวนี้ เดี๋ยวถ้าผมทำการกดรหัสครบเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะมาทำการอัปเดตให้เพื่อนอีกทีนึงละกันนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการกรอกรหัสนะครับ ตัวนี้อาจจะถูกหรือเปล่าก็จะต้องรอดูนะครับ หรือว่า ผมจะได้รับเหรียญ ครบหรือเปล่านะครับ อยู่ที่ประมาณ 217 บาทนะครับ ถ้าเราทำการกรอกรหัสผ่านครบนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น ATM ตัวนี้ ก็บอกเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ ไม่มีเพื่อนนะครับ เชิญมันเพื่อน น่าจะไม่สามารถได้รับการเล่นตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนใครที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อน น่าจะไม่สามารถได้รับจากตัว ATM ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้สำหรับ ATM ส่วนคลิปหน้าผมก็จะมาทำการสอนเพื่อนนะครับทำการถอนเงินในตัวแอปนี้กันเลยดีกว่านะครับเฮ้ยสอนหาเหรียญนะครับ ก็รอดูนะครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมได้เลย คลิปนี้นะครับใครชื่นชอบก็ฝากเพื่อนทำการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วย คลิปนี้จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ